ครับเรียนท่านประธานที่เคารพผมไกรสิทธิ์ ตันติศิรินทร์นะครับ ที่ ลุกขึ้นมาพูดอีกครั้งหนึ่งก็เพราะว่าความยากจนมันอยู่ในใจตลอดเวลา แล้วผมก็มีการติดตามเรื่องนี้มากว่า 40 ปี ก็ชื่นชม การนำเสนอ เกี่ยวกับเรื่อง กรณีศึกษาแก้ปัญหาระดับจุลภาคของประเทศไทยนะครับ เพื่อลดความยากจนและความเหลื่อมล้ำของกรรมาธิการการแก้ปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ เป็นรายงานที่ดีมาก แล้วผมก็เห็นชอบกับข้อเสนอแนะทุกประการ โดยเฉพาะยิ่งหลายแห่งก็เน้นทั้งในเรื่องของการพัฒนาเพื่อ เศรษฐกิจที่ดีสังคมที่ดีและสิ่งแวดล้อมที่ดี ทีนี้คำถามที่หลายท่านถามก็คือว่า ตัวอย่างความสำเร็จ เยอะแบบนี้ทำไมไม่ขยายขึ้น มันติดอะไรตรงไหน มันติดระดับมหภาคหรือเปล่า หรือมันติดอะไร เรื่องนี้ผมก็ได้มีโอกาสตอนที่ทำงานต่างประเทศเนี่ย ก็ได้คุยกับเจ้าหน้าที่ยูนิเซฟ เขาก็บอกเขาไปเจอปัญหาเรื่องนี้ ในที่สุดต้องมาแก้ปัญหาที่ระดับมหภาคแล้วก็เสริมให้จุลภาคทำงานให้ดีขึ้น เหตุผลก็คือว่า ในการที่แต่ละจุลภาคหรือหมู่บ้านท้องถิ่นประสบความสำเร็จ มันมีปัจจัยเชิงบริบท contextual factor ก็คือมีความสามัคคีมีผู้นำ มีศิลปะวัฒนธรรม และปัจจัยอื่นๆเกื้อหนุนระดับหนึ่ง เพื่อที่จะนำมาสู่การพัฒนา เมื่อเกิด partnership กับรัฐบาล หรือกับนักวิชาการ ก็สามารถที่จะดำเนินโครงการได้โดยที่พึ่งข้างนอกเนี่ยไม่มากนัก แต่อย่าไปรังแกเขาก็แล้วกันนะครับ ทีนี้ปัจจัยตัวที่สองเนี่ยนะครับ ซึ่งมหภาคน่าจะทำก็คือ ปัจจัยด้านการบริหารจัดการ การวางแผนซึ่งเขาเรียกว่า program factor นั่นก็คือใช้ศาสตร์การบริหารจัดการ ดูว่า มีทรัพยากรอะไร แล้วก็เป้าหมายคืออะไร แล้วเป้าหมายตัวชี้วัดนั้นเนี่ย มันมีช่องว่างอะไรแก็บ แล้วก็มาสู่วางแผนพัฒนาการดำเนินงาน ถ้าปัจจัย contextual factor มันดีอยู่แล้ว ปัจจัยเกื้อหนุนปัจจัยเรื่องวางแผนและจัดการเนี่ยมันจะทำให้ไปเร็ว ผมก็เห็นด้วยในข้อเสนอแนะว่าในระดับมหภาคเนี่ยโครงการแนวดิ่งเนี่ยต้องลดลงให้มาก vertical program เนี่ยในสุดเป็น social welfare อันนี้ผมสรุปได้เลยนะครับ คือไม่ได้บอกว่าไม่ดีนะครับ แต่มันต้องเปลี่ยนเป็นสวัสดิการสังคม เป็นเรื่องของ social safety net ให้มนุษย์อยู่ได้อย่างมีศักดิ์ศรี อันนี้ครับคือข้อสรุปที่ผมได้จากการที่ ทำงานมานมนานเนี่ยนะครับ แล้วก็ขณะเดียวกัน เน้นเรื่องการกระจาย การบริหารจัดการรวมทั้งอำนาจสู่ชุมชน โดยเพิ่มความสามารถเชิงวิชาการและเทคโนโลยี รวมถึงการบริหารจัดการด้วย ตัวบทกฎหมายต่างๆที่ รัฐตรึงทำให้กระดุกกระดิกไม่ได้ นะครับหรือเกิดความเอาเปรียบเนี่ย มหภาคต้องดูแล ทีนี้ในการดำเนินงานโครงการในชุมชนและท้องถิ่นนั้น ในที่สุดมันต้องเป็นการดำเนินร่วมกัน ระหว่างนะครับชุมชนท้องถิ่นเป็นหลัก กับฝ่ายรัฐหรือฝ่าย civil society หรือฝ่ายวิชาการซึ่งมาสนับสนุนในมิติต่างๆเอกชนก็มีบทบาทด้วย โดยเฉพาะยิ่งขณะนี้เอกชนเขาพยายามจะแข่งกันทำความดีไม่ใช่ CSR นะฮะเป็น CSV แล้วก็กลต.นี่ตอนนี้ก็พยายามบอกว่าตลาดทุน ที่มีการลงทุนเพื่อ การพัฒนาเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเพื่อความยั่งยืนเนี่ยจะมีโปรไฟล์ที่ดี คนที่ลงหุ้นลงทุนเมื่อเจตคติที่ดีก็อาจจะมีลงทุนทางด้านนี้มากขึ้น ขณะเดียวกันการทำงานในชุมชนเนี่ยก็แน่นอนอยากจะให้เน้นในเรื่องของโปรแกรมหรือ planning factor ให้มีเป้าหมายชัดเจนว่ามีช่องว่างตรงไหนดำเนินการยังไงแล้วจะจัด กำลังยังไง ความเข้มแข็งขององค์กรชุมชนท้องถิ่นนี่ต้องมี เพื่อที่จะจัดการดูแลตัวเองให้ได้ในอนาคต รัฐก็มีหน้าที่บริการพื้นฐาน สวัสดิการสังคมแล้วก็ดูแลความเป็นธรรม ดูแลเป้าหมายร่วมกันระยะยาวนะครับ แล้วก็ ถ้าทำได้แบบนี้นะครับ ผมเชื่อว่าสิ่งที่เราเจอดีๆเป็นแสนเป็นหมื่นหมู่บ้านเนี่ยมันจะขยาย ขึ้นมาแล้วก็นำไปสู่ความยั่งยืน ผมเห็นด้วยข้อเสนอนะฮะเพียงแต่ เสนอประเด็นในการคิดพิจารณาเพิ่มเติมอีกเล็กน้อยเท่านั้นขอขอบคุณครับ